สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy เองเล่นกันในโหมดไม่รู้จักจบตายนะครับ คืนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองเคยดำเนินงานต่อเลยครับ point ของเรานี่ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม หน่วยนะ เรียกได้ว่าเยอะทะลุโลกอ่ะเดี๋ยวเอารั้วมาใช้ดีกว่าเนาะไหนๆก็มี point ละมาอัปเกรดหนึ่งระดับครับ คืนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เดินทางกันมาไกลมากนะครับ จากคืนที่หนึ่งตอนนี้คืนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้ว ฝั่งนู้นอ่ะมาเป็น dead ธรรมดา ยังไงดี เราจะบุกถล่มกันเลยดีไหม คือเราก็อุตส่าห์เรียกรั้วมาแล้วอะเนาะ เราก็ปล่อย <laughs> แล้วก็ปล่อยให้รั้วได้ใช้งานบ้างแล้วกัน <laughs> อยู่ดีๆจะไปตีรั้วแตกเองก็กาไรอยู่ เดี๋ยวดู dead ฝั่งเขานะ เขาจะตีรั้วที่ damage เท่าไหร่ครับ สามร้อยสิบหก ครับผม โคตรแรง โอ้โห แป๊บเดียวแตก พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อน โอเคครับ ไม่เป็นไร ของเราก็กระโดดโจมตีที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ตีธรรมดาที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เราก็แรงอยู่ เห็นไหม dead แค่แป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ อืม คิดว่าคือที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เราก็น่าจะผ่านกันไปแบบง่ายๆนะครับ เริ่มแหลกแล้วเนี่ย ออกมากันเยอะจัด ฝั่งเขาก็เยอะ ฝั่งเราก็เยอะ โอ้เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาครับ easy easy ผ่านกันได้แบบสบายๆแน่นอน แต่ว่าเขาก็มากันเยอะเนาะ ถอยออกมานิดนึงก่อนโอ้เราสั่งถอยครับ แต่แนวหน้าไม่ถอยครับ แนวหน้าบอกลุยครับ อยากลุยสงสัยอยากจบเร็ว แต่ว่ามันไม่มี dead boss มานะ มีแต่ dead ธรรมดานะครับ ก็เป็นผีเดินธรรมดา เออนะเดี๋ยวก็ตายกัน เหลือกันอีกกี่ตัวสาม ไม่มีปัญหา easy easy แต่มันจะไม่ easy ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ไคไรเดอร์นะ คืนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็แน่นอนว่าเราก็ยังบุกกันวิธีเดิมครับ แล้วก็เอารั้วออกมาเหมือนเดิม แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะมีผีผุดขึ้นมาหรือเปล่า ถ้ามีก็คงแย่หน่อย ฝั่งนู้นว่าไงครับ โอ้ปลาพิษครับ นำกันมาห้าตัว เฮ้ย อย่าบอกนะปลาพิษล้วน ไม่ล้วนครับ โมโรไคมาด้วย เขาปลาพิษอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด damage นะครับ โคตรแรงโอ้ย ไม่ธรรมดา แต่ขณะที่ผีปลาพิษฝั่งเราปลาปลาทีละหก โธ่ อนาถาเหลือเกิน น่าเวทนามาก โมโรไคต้องโดนโจมตีก่อน อ่าไม่โดนครับ กลายเป็นว่ามันไปเอาผีเดิน เอ้ย ผีปลาพิษกันก่อน ตอนนี้ก็ใส่กันยับครับ ใส่กันนัว อ้าโอเค เจ้าไคไรเดอร์เมื่อกี้ เอ้ย ไม่ใช่โมโรไคเมื่อกี้ อ้าวตายไปแล้วครับ เมื่อกี้ตอนแรกเห็นไม่ตายนะ โอ้โห คืนนี้มาเป็นปลาพิษเกือบล้วนๆเลยนะ แต่ยังไม่ล้วน มันมีโมโรไคกับซอมบี้สเปตอนออกมาด้วยนะครับ ของเราก็เข้าไปนัวอยู่ตรงนั้นแหละครับ เขาโจมตีทีละหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็แรงอยู่ แต่ว่าทางฝั่งเราก็เลือดน่าจะเยอะนะครับ ซอมบี้สเปตอนโดนตีหน้าตีหลังแบบนั้น เดี๋ยวมันก็ตายครับ หายไปละ อ๋อไม่หายอยู่หน้าบ้าน ถอยหลังกันมาหน่อยนึง เราเอื้อมมือไปตีไม่ถึงผีปลาพิษนะครับ ตายไหมเนี่ย อือหือยัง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 ไม่ตายกระเด็นกลับหลังหน่อยเดียว แต่ก็ติดพิษเกือบตาย อีกหนึ่งรอบน่าจะจบมั้ง โอเคไอผีปลาพิษน่ะตายไปก่อนแต่ว่า ซอมบี้ skeleton ยังไม่ตายครับเขาก็ติดพิษไปเรื่อยนะเพราะว่าเราก็มีผีปลาพิษเขาก็ปาพิษเราก็ปาพิษแต่เราปาพิษกระจอกกว่าแค่นั้นเอง เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอทำไมมันเหนียวอะไรขนาดนั้นไม่เป็นไรไม่ต้องไปฆ่าอะไรมันก็ได้ครับเราก็ผ่านคืนนี้ไปแบบสบายๆอ้าวตายครับผมเรียบร้อย คืนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแน่นอนว่าเรายังคงเอารั้ว มากันไว้เหมือนเดิมนะกันพวกผีพุ่งมันพุ่งเข้ามาหาเรานะครับอันตรายที่สุด ก็คือผีพุ่งวิ่งมาพุ่งมาแซะขานั่นแหละ จะถึงคืนที่สองร้อยแล้วนะครับอีกยี่สิบเจ็ดคืนเท่านั้น โอเค นั่นไงพุ่งกันมาละเราคงต้องเอากองทัพไปรับหน้ามันก่อน โหร้อยเจ็ดสิบครับตีทีละร้อยเจ็ดสิบเท่าเราแหละเราก็น่าจะร้อยเจ็ดสิบเหมือนกัน เออจริงๆครับเท่าเราแต่ของเรามีจำนวนนับไม่ถ้วนเราน่าจะชนะสบายมั้งก็ไม่สบายนะเนี่ยเขามีปลาพิษมาด้วยครับไอ้ปลาพิษเยอะๆเนี่ยน่ารำคาญมาก มันทำมันทำ damage ได้แรงและทำ damage ได้ฟรีเพราะว่ามันเป็นสายยิงเราเป็นสายประชิดครับแต่เราเป็นสายประชิดที่มีเยอะ ดูไอ้ skeleton ไอ้ซอมบี้ skeleton ตัวนี้ครับโดนลุมหน้าลุมหลังยังไม่ตายเลยอ้าวตายแล้ว ทำไมทักไม่ได้เลยพวกนี้ บอกว่าไม่ตายไม่ตายตายโชว์เฉยเลยพวกนี้นี่ชมไม่ได้ครับชมแล้วเหลิงเอาละทีนี้ก็หน้าบ้านครับมันจะมาจบหน้าบ้านตรงนี้เสมอเพราะว่าเราตีแล้วเขาก็เดินกลับหลังนะครับ แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นหน้าบ้านนี่ก็จะเป็นแหล่งที่ ฆ่าเขานั่นเอง ก็เหลือเลือดอีกเล็กน้อยสำหรับเจ้าซอมบี้ skeleton ตัวนี้ โดนตีกระเด็นกลับหลังไป ถอยหลังมาหนึ่งทีแล้วหวดหน้ามันมันต้องมีตัวของเราอ่ะกระโดดเข้าไปตีบ้างอะไรเงี้ยโอ้โหนั่นกระเด็นกลับหลังนั่นน่ะ นี่ไงมาละมาละเดินมาละครับติดพิษมาด้วยเลือดกำลังจะหมดตัวมันจะติดพิษตายหรือว่ามันจะโดนเราตีตายครับผีข้านเราจ้องจะเล่นเขาอ้าวข้ามคืนก่อนครับ คืนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เราก็ยังคงใช้รั้วเหมือนเดิมมีความรู้สึกว่าใช้รั้วแล้วโอเคนะ เฮ้ยเฮ้ยพี่เขามาครับผม เออนั่นแหละตายไป ผีปลาพิษแล้วก็ปลาเหลือเกินนะปลา damage เท่าไหร่นะน่าจะแค่หกเออหกจริงๆด้วย โคตรกระจอก ทำไมปลาพิษเรากระจอกแต่ปลาพิษเขาโหดในขณะที่ผีปลาพิษฝั่งเขาโจมตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดฝั่งเราโจมตีแค่หกก็เรียกได้ว่าน่าเวทนาสุดๆไปเลย โอ้โหคืนนี้ซัดกันนัวมากครับหลังๆนี่ทำไมเขาจัดผีปลาพิษมาเยอะครับแบบผิดปกติมากเลยนะปกติมันไม่ควรมากันเยอะขนาดนี้นะอันนี้พี่เขาเล่นปลาเกือบครึ่งหนึ่งของกองทัพเลยนะ แต่พอมองว่าผีปลาพิษมันปาใส่เราทีละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด damage นี้ ก็แลสมเหตุสมผลอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นตัวพวก พวกพวกพวกไคไรเดอร์พวกเนี้ยเราก็ เราก็โดนโจมตีทีเดียวตายเลยนะ แต่พอดีไอ้เจ้าผีผุดของเรานี้มัน ดันเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกคืนไงครับเราก็เลยชนะแค่นั้นเอง คืนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านี่ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับเดี๋ยวหาอะไรมาใช้ดีกว่า เอาอะไรมาใช้ดี ก่อทองเยอะๆอะไรแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวมันมีผุดขึ้นมาแซะขาแล้วครับเอาอะไรมาใช้ดี ถ้าเป็นผีพุ่งล่ะ เออ ถ้าเป็นผีพุ่งแบบพุ่งจริงๆบ้าง ไปถึงไหนแล้วผีพุ่งเรา อ้าว หาไม่เจอแล้วครับ อ๋อ ตายครับผม อ๋อ ผีพุ่งของเรามันก็ไม่ได้เก่งขึ้นตามคืนเหมือนกันเหรอ กลายเป็นว่าไคไรเดอร์นี่ โอ พี นะ กับผีเซเอ่อกับผีผุดของเขานะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ สายฟ้าฟาดใส่ซะเลย เอาแบบโหดๆเถื่อนๆ จัดไปครับผม ฟาดเปรี้ยงเปรี้ยง เรียบร้อยเป็นไงล่ะ มีทั้งสายฟ้า มีทั้งผีผุดแบบไร้ขีดจำกัด หืม ตายไปหนึ่งครับ ใครก็ไม่รู้ อือหือ โดนลุมหน้าลุมหลัง แล้วก็โดนฟ้าผ่าด้วย เรียบร้อย ไม่เหลือ อือหือ เดทก็ตายไป เดทบอส อ่ะ ทีนี้ก็ไอ้พวกหน้าบ้านนี่ครับ ติด burn นะเบดด้วย นั่นโดนฟ้าผ่ากันใช่ไหมน่ะ ถอยหลังกลับมานิดนึงแล้วหวดหน้าเขา เออ นั่นแหละ อือหือ เน้นเน้นร้อยเจ็ดสิบสอง ขึ้นตัวเลขมาแบบรัวๆ ไม่รู้ของใคร เก็บไปอีกหนึ่งครับผม โอ้โห พอ พอใช้สายฟ้าร่วมด้วยนี่เลยกลายเป็นว่า โอ พี หนักเลยนะ คืนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก โอเค งั้นคืนนี้ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเอาสายฟ้าฟาดเข้าไปด้วย จะได้จบเกมไวๆ จบคืนไวๆนั่นเอง เดี๋ยวเอาผีผุด เอ้ยไม่ใช่ผีพุ่งไปสิ เออ พุ่งไปกัด กัดรั้วเด้ ดูซิว่าแรงแค่ไหน เอ้า ผีพุ่งไม่พุ่งต่อครับ กลายเป็นว่า อ๋อ เขาไม่โจมตีนะครับผม เขาไม่รับคำสั่งโจมตีนะ เราต้องกดตั้งรับก็ถึงจะวิ่งไปนะครับ แต่ก็เชื่อว่าไม่ได้โจมตีแรงอะไรหรอก ตายแล้วนะ ทำไมมันตายง่ายตายดายอะไรขนาดนี้ เฮ้ย ไม่ตาย ตายหรือไม่ตาย เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนจะสีเขียวๆ เหมือนผีพุ่งของเรา โอ้หาไม่เจอแล้วครับ เฮ้ย หรือไม่เขาอาจจะเก่งก็ได้นะ เออ เป็นไปได้ไม่ได้ เดี๋ยวลองดู แต่ตอนนี้นี่จัดการกับผีคลานก่อนครับ คลานกันมาล้วนๆเลยจะคลานอะไรกันนักกันหนา คือมันพอมันมากันเยอะๆมันเหมือนแบบฝูงไส้เดือนอะไรแบบเนี้ย ถ้าผีคลานก็ก็คือเราโจมตีแค่ทีเดียวเขาก็ตายใช่ไหมล่ะ มันไม่มีแบบสองขยัก มันไม่มีเลือดสองหลอดเหมือนพวกผีเดิน พวกผีเดินนี่คือตายปุ๊บก็ยังคลานได้ แต่คลานปุ๊บนี่ตายคือตายเลย ซากศพกองหน้าบ้านน่าอนาถมาก เออ เรียบร้อย ร้อยเจ็ดสิบสาม ไม่เหลือ เก็บเรียบ คืนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รั้วนี่คือทีเด็ดเลยนะเนี่ย ทำให้เราเสียเลือดน้อยมากครับ เพราะเราไม่ต้องโดนเขาโจมตีแบบฉับพลัน เอาล่ะ ไหนดูสิ ความโหดของผีพุ่ง โจมตี สิบหก damage ขอบคุณมาก แทบไม่สะดุ้งสะเทือน ของฝั่งเขานี่ยังไงครับ เขามาเป็น เอ่อ เดดบอส แล้วก็เป็นผีคลาน ก็ยังคงคอนเซปต์เนาะ เฮ้ย ไอ้ปลาพิษตัวนี้มันโจมตี สิบสอง เหรอ โจมตีแรงขึ้นเหรอ เออ สิบสอง ครับ อ๋อ แต่เวลาไปตีเจ้าผีธรรมดาพวกนี้มันก็จะโจมตีแค่หกเหมือนเดิม เออ ไม่ได้เก่งขึ้นหรอก อ่ะ ไม่เก่งก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยผีผุดเราเก่งก็โอเคละ ตอนแรกว่าจะเอาผีผุดมาแค่ถ่วงเวลานะครับ เอ่อ ประมาณว่าแค่ใช้เขาถ่วงเวลาแล้วผ่านไปเป็นคืนๆไป กลายเป็นว่าผีผุดของเรานั้นสามารถทำ damage ได้โอเคเลย เก่งขึ้นทุกคืนทุกคืน มันเลยกลายเป็นตัวโกงเลยครับผม โคตรโกงอันนี้ ผ่านไปแต่ละคืนได้แบบสบายมาก เดี๋ยวดูคืนที่สองร้อยอ่ะ อี พี นี้ก็จะจบคืนที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราก็มานับกันต่ออีกยี่สิบคืนนะ ก็สอง อี พี นั่นเอง เราก็จะได้รู้แล้วว่าคืนที่สองร้อยมีอะไร แล้วถ้าเกิดคืนที่สองร้อยเขายังสู้เราไม่ได้ แน่นอนว่าเราก็จะต้อง <laughs> ก็ต้องไปดูกันว่าคืนที่สามร้อยเนี่ยมันจะเป็นยังไง ยังครับ โปรเจกต์นี้ยังไม่จบกันง่ายๆครับ เผลอๆนี่จะถึงคืนที่พันไหมเนี่ย เล่นๆไปเนี่ย เพราะพี่อาร์มก็จะเก็บเพชรมาซื้อไคไรเดอร์เรื่อยๆไง เจ้าเดดบอสตัวนี้ก็ไม่ตายสักทีเนาะ คือแบบต้องทะลุไปตีข้างหลังมันให้ได้อะถ้าเกิดตีแต่ข้างหน้าเราก็อ้าวข้ามคืนก่อน คืนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดมาแล้วครับผม เอ่อ ผีพุ่งของเรา โอ้โห โดนโจมตีทีเดียวตาย ขอบคุณมากครับ ผีพุ่งปะทะผีผุด ผีพุ่งของเรานี่สู้ผีผุดไม่ได้เลย เออ มันต้องผุด วี เอส ผุดแบบนี้ ผีผุดเราเก่งขึ้นทุกคืน ของเราโหดครับ เหมือนเป็นบั๊กด้วยนะ ไอ้เก่งขึ้นทุกคืนนี่เหมือนเป็นบั๊กหน่อยๆด้วยนะ ปกติมันไม่ควรเก่งแบบนี้ครับ เดี๋ยวพอผ่านคืนไปเรื่อยๆเนี่ยมีความรู้สึกว่า เจ้าพวกผี อ่า ผีพุ่ง ผีผุดอะไรพวกนี้มันจะผุดมาโดนขาไคไรเดอร์เราทีเดียวตายอะไรเงี้ย มัน มันต้องมีแน่ เพราะไคไรเดอร์เลือดเราไม่ได้เพิ่มขึ้นทุกคืนนะครับ แบบคืนที่ห้าร้อยอะไรเงี้ย ผุดโดนไคไรเดอร์ทีเดียวตายก็ ก็เป็น ก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วยังไงชุดนี้เราก็ไม่ได้เก่งไร้เทียมทาน มันก็ยังมี มันก็ยังมีจุดที่แพ้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเก็บเพชรให้เยอะๆครับ แล้วก็เรียกแบบไคไรเดอร์มาเยอะๆแบบ สี่สิบห้าสิบ ตัวงี้ เยอะไปไหม สี่สิบห้าสิบ ตัว มันก็เยอะไปนะ ถอยหลังมาหน่อยนึง เราตีโมโรไคเขาไม่โดนแล้วนะ หวดหน้าเข้าไป กระเด็นกลับหลัง โอ้โหตายเลยเหรอ โอ้โหโหดจริง อันนี้โหดจริง พี่เขาโหดพี่ก็เถื่อน โอ้โห ตีเป็นแผงครับเมื่อกี้นี้ หายกันไปหมดเลยครับ โอ้โห เป็นคืนที่ผ่านไวมาก ซื้อ Stone Giant มาสักตัวไหม เออ ลองซื้อมาเล่นๆดูบ้างนะครับ คืนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เอา Stone Giant ออกมาเลยครับ เฮ้ย โอ้ พี่เขามาครับ บุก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  เออ ตีมันไป เราต้องบุกใส่เขาครับ เพื่อที่จะป้องกัน ไม่ให้เขาทำอันตรายไคไรเดอร์ของเรานั่นเอง จนกว่าจะเรียกผีผุดขึ้นมาแบบนี้ เราสั่งถอย เออ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอเค เฮ้ย ซอมบี้ skeleton เกิดมาแบบนั้นแสดงว่าฝั่งเราตายเหรอ ตายจริงครับ แต่แต่น่าจะเป็น unit ธรรมดาไม่ใช่พวกก่อทองตาย มาแล้วครับผม เจ้า Stone Giant ครับ สั่งบุกคือบุกครับ ไม่มีถอย ไม่เหมือนกิฟฟินนะ กิฟฟินเขาไม่มากับเรานะครับ เพราะว่าเราสั่งถอยเขาถึงบุก ยังไงเนี่ย สั่งถอยแล้วบุก เดี๋ยวดู Stone Giant ว่าจะยังไง เชื่อว่าการโจมตีก็น่าจะร้ายเหลือ ก็คงจะแรงอยู่ อ้าวทำไมพี่เขาหันหลังกลับครับผม อ๋อ มันมีเจ้าซอมบี้ Spearton Dead Boss อยู่ตรงนี้ ซอมบี้ Spearton ที่เป็นตัวบอสโอเคตายไปแล้ว โดนตีหน้าตีหลังก็ตาย เออ จริงๆ เราน่าจะเอา Stone Giant ออกมาเยอะๆไหมครับ Stone Giant แลจะใช้งานได้ดีนะ สั่งเหมือนผีผุดเลยนี่ไง กดตั้งรับเขาจะไปโจมตีอะไรแบบนี้ กดโล่เขาจะถอยหลังกลับมาหน่อยนึง ไหนดูดิ การโจมตีของ Stone Giant จะตีได้หรือยังครับ เคาะพื้นครับผม ปึ๊กเข้าไป เจ็บไหมนะสี่สิบไม่ได้ ฝั่งเขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย Stone Giant เอ้ย ถ้า Stone Giant โดนตีทีสองทีก็น่าจะตายนั่นนะ ทำไปเล่นไปนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไร ลองดูก่อน ลองดูก่อน ฝั่งเราก็น่าจะ เขาคงตีไม่โดน Stone Giant มั้ง เพราะฝั่งเราเยอะนะครับ Stone Giant ก็ตีช้าเหลือเกิน หายครับผม ไม่ได้หายเพราะ Stone Giant หรอก หายเพราะผีผุดเราเนี่ยแหละเยอะจัด เจ็ดร้อยยี่สิบสามทับห้าสิบครับ ตอนนี้เรียกได้ว่า unit ทะลุโลกมาก ไหนจัดการกับเจ้าผี เดินตัวนี้สิ Dead Boss ครับ เอาข้ามคืนก่อนไม่ได้ทำอะไรเลย คืนที่หนึ่งร้อยแปดสิบจริงด้วยครับ มี Spearton เราตายไปหนึ่ง ตอนนี้เหลือแค่สิบแปดแล้ว เจ้า Dead Boss ของเรา Dead Boss มันเดินช้าจัง ฝั่งนู้นว่าไงผีผุดครับ ผุดหน้าบ้านเราไหมล่ะ ไม่หน้าบ้านเราไม่ผุดว่ะ ไม่ผุดก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา คืนนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ก็อย่าประมาทเขาตีรั้วแป๊บเดียวก็แตกแล้วนะ โอ้โห แซะรั้วอย่างไว มีผีปาพิษมาด้วยครับ แต่คืนนี้เราโจมตีที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไม่มีปัญหา คืนนี้ไม่มีอะไรพิเศษครับ ซอมบี้ Spearton ที่เป็นตัวบอสก็ไม่ออกมา Dead Boss ก็ไม่ออกมา ถ้าเป็น unit ธรรมดาแบบนี้เราชนะสบายแน่นอน แต่คำถามก็คือว่า Stone Giant เราออกมาโจมตีด้วยไหม ไม่ใช่โดนแซะขาตายไปแล้วนะ อ๋อกำลังเดินมาครับ แต่เดินช้าๆ เอากลายเป็นว่าฝั่งนู้น unit ทัพหลักเขาแตกหมดแล้วนั่นน่ะ เหลือแต่ไอ้ทัพเดินๆเนี่ยอะไรเนี่ย ผีคลานครับผีคลาน มาเป็นไส้เดือนเลย อืม ตายไป เหลือกี่ตัว เจ็ดตัว โอ้โห สบาย ตายไป อีกสามครับ โอ้โห easy มากคืนที่ร้อยแปดสิบ ไม่มีอะไรเลย เออ นั่นแหละ เรียบร้อย นึกว่าจะตึงคืนที่ร้อยแปดสิบ ครับผมนี่คือเกม Stick War Legacy นะครับ เล่นกันในโหมดไม่รู้จบตาย คืนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเอง เดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ในภารกิจนะครับ Stick War Legacy เล่นแบบภารกิจ มันก็จะมีภารกิจอีกมากมายให้เราได้ ได้ตามเล่น โอ้โห พี่เขากะจะให้เราแบบเล่นกันจนเบื่อกันไปเลย สำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม